สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดอยู่ที่ ไอคอนสยามนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเขาก็มีงาน ห้าสิบ ปีโทมิก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็จัดเต็มมากค่ะไป อืม ก็สำหรับตรงนี้นะคะเขาก็เอา รถไฟมาโชว์นะคะก็มีการจัดเพิงพ็อปสวยงามนะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะแล้วก็จะมีรถมาขายเยอะแยะมากมายเลยนะ สำหรับตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโทมิก้านะคะเป็นรถเหล็กดิสนีย์นะคะเป็นโทมิก้าดิสนีย์คือเป็นดิสนีย์มอเตอร์รุ่นเขานะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่าเอามาจากแบบพวกตัวละครดิสนีย์ต่างๆมิกกี้เมาส์อะไรเงี้ยค่ะมาทำเป็นรถนะคะก็น่ารักมากๆนะ ค่ะสำหรับในงานนะคะเขาก็จะมีบอกเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับโทมิก้าด้วยนะคะรถเหล็กเนี่ยนะเขาก็บอกว่าปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยเป็นการให้แบบว่าการผลิตออกมาครั้งแรกของรถโทมิก้านะคะก็จะเป็นรุ่นนี้ นะบลูเบิร์ดนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไล่มาเรื่อยๆนะคะจนถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็มีรถมากมายที่ออกมาเยอะแยะมากมายนะคะก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น ห้าสิบ ปีของโทมิก้าแล้วค่ะแล้วเขาก็จะมีรถเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะคันที่อยู่ตรงกลางเปิดกล่องมาอลังการนี้มีอยู่คันเดียวในโลกนะคะก็จะเป็นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีโทมิก้าซึ่งเขาเอามาโชว์อย่างเดียวไม่มีขายนะคะจะเป็นรถที่ทำจากอลูมิเนียมนะคะส่วนเรามาดูคันข้างๆนี้นะคะคันนี้เนี่ยก็ฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะคะก็จะเป็นนิสสันแฟร์เลดี้นะคะส่วนลายเนี่ยที่มา paint เป็นรูปดอกไม้เนี่ยเป็นการ paint มือนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นคันนี้คันนี้เนี่ยฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปีนะคะเขาก็จะเป็นเหมือน ธีมแบบเป็นเหมือนพวกมาการองเป็นขนมอะค่ะ ส่วนคันนี้นะคะคันนี้เนี่ยจะเป็นคันที่เขาเนี่ยจะเอาไปแบบว่า เป็น limited เหมือนกับ ช่วงโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นคันนี้ สำหรับตรงนี้นะคะตรงส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เขาเนี่ยเอารถมาจากญี่ปุ่นแล้วก็เอามาโชว์ค่ะซึ่งรถตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ผลิตในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ค่ะซึ่งนานมากค่ะแล้วก็ของแต่ละคันเนี่ยราคาก็ค่อนข้างสูงค่ะ สำหรับตรงส่วนนี้นะคะส่วนนี้ก็จะเป็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ค่ะสำหรับตรงนี้ค่ะก็จะเป็นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ รถก็จะไล่ตามยุคมาเลยค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นปี สองพัน ค่ะ สำหรับตู้นี้นะคะก็จะเป็นปี สองพันสิบ ค่ะ ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรถเหล็กโทมิก้านะคะที่มีเยอะแยะมากมายเลยแล้วตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาลดนะคะแล้วแต่ราคาก็จะมีตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้จะเป็นที่ที่คนเนี่ยเดินมาซื้อเยอะมากค่ะเกาลัดเดินมานี่คนแบบซื้อตลอดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะสำหรับตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงส่วนนี้ โตโยต้าจี อ่ะส่วนส่วนนี้ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะแล้วเขาก็จะมีบอก ต่างๆด้วยมีแต่ละรุ่นบอกด้วยนะคะว่ารถเป็นคันไหนประเภทอะไรบ้าง รถมาเวล มาส่วนนี้ค่ะรถมาเวลค่ะตรงนี้ในส่วนนี้ก็ลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะคือเรียกได้ว่าลดแบบเยอะมากค่ะ ค่ะสำหรับตรงส่วนนี้นะส่วนนี้ก็คือ Disney Motor นะคะตรงนี้เนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่ชอบแบบว่าสไตล์รถเหล็กที่เป็นแบบว่าดิสนีย์นะคะหรือจะเป็นมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์อะไรแบบนี้หรือว่าจะเป็นตัวละครจากดิสนีย์นะคะเอามาทำเป็นรถเหล็กน่ารักน่ารักตรงนี้มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรง ค่ะสำหรับตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นพรีเมียมนะ เพราะสำหรับพวกพรีเมียมเนี่ยรายละเอียดเนี่ยก็จะดีกว่านะคะ ก็คือจะมีรายละเอียดที่สวยงามกว่าปกตินะรถปกติทั่วไปนั่นเองค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับงาน ห้าสิบ ปีโทเมก้านะคะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยก็เราจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกันค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วครั้งหน้าเนี่ยอย่าลืมนะคะว่าจะเอาอะไรมาอีก ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ